สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกครับ ตอนแลงๆ มาหาความงามในพาร์ค ซึ่งเป็นพาร์คอยู่เมืองคิงส์เวลครับ เป็นพาร์คที่สวยงามแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติ มีคลองน้ำไหลผ่านพาร์คครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดไฟพี่น้อง กำลังเปิดไฟแสงสี รอบๆ สวนเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไฟควันหลงจากคริสต์มาส ย่างเลาะย่างเที่ยวย่างเบิ่งนำกันพี่น้อง ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แฮง สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งรอบๆ เพิ่นจัดแต่งได้สวยงามขนาด บรรยากาศลงโต ธรรมชาติลงโต ความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่นค่อนข้างจะยอดเยี่ยมพี่น้อง เป็นบรรยากาศออกมาธรรมชาติสุดยอด เดี๋ยวย่างเลาะย่างเล่นย่างเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป ย่างเข้าไปอีก เพิ่นกำลังเปิดไฟพี่น้อง เพิ่นกำลังเปิดไฟ รับกับแสงตะเว็นกำลังสิตกดิน กำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างไปเลาะเบิ่งมันเป็นรูปอิหยังแหน่ เพราะว่าตอนมื้อเว็นน่ะผมมาเบิ่ง มันเบิ่งบ่ออกพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นเปิดไฟขึ้นมาแล้ว ก็เริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดแจ๋วขึ้นมา ตัวนี้เป็นรูปนกเพนกวินพี่น้อง นกเพนกวินใส่หมวกหิมะ <laughs> คล้ายๆ ซานตาคลอสพี่น้อง เพนกวินใส่หมวกสโนว์เพิ่น ตัวนี้ก็แฮงงามพี่น้อง อันนี้จักเป็นรูปหยังพี่น้องนี่ ตัวนี้ ใส่เป็นรูปนางฟ้าเป่าปี่บ่ สรรเสริญพระเจ้าเพิ่นบ่ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแต่งคล้ายๆ เทพนิยายนะ เพิ่นแต่งเป็นนิยายของ อันนี้เป็นอิหยังนี่ อันนี้สงสัยเป็นรูปนกอินทรีพี่น้อง นกในตำนาน นกในประวัติศาสตร์เขาเจ้า ในเทพนิยาย ในเรื่องสตอรี่ของไอ้ศาสนาเพิ่นพี่น้อง ส่วนมากออกมาเกี่ยวกับม่วนนี่สิเป็นเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวเป็นกับวรรณคดีของเขาเจ้า เดี๋ยวย่างเลาะไปเรื่อยพี่น้อง เบิ่งนำกัน แสงรับกันกับตะเว็นงามขนาดพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามไปฝั่งหนึ่ง ซึ่งฝั่งทางเทิงก็ยังบ่ทันได้เปิดไฟพี่น้อง เดี๋ยวคิดว่าเพิ่นสิเปิดเบิดอยู่ดอก ถ้ารอเบิ่งนำกัน ค่ำกว่านี้ก่อน ตอนนี้เลาะเบิ่งเลาะเล่นไปนำกันพี่น้อง ตัวนี้เป็นรูปหยังน้อนี่เนาะ อ๋อ เบิ่งไปเบิ่งมารูปไอ้คนตกเบ็ดพี่น้อง คนตกปลา ฟิชชิ่ง ฟิชชิ่งแมนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดได้คักพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวออกมาแฮ่งคัก บรรยากาศสุดยอดเลย แสงไฟกำลังได้พี่น้อง โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไปเลาะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ ตัวนี้บ่รู้เป็นสัญลักษณ์หยังพี่น้อง คล้ายๆ อิหยังนี่ ผมก็อ่านบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ผู้ใดอ่านเก่งก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง เรียนรู้ไปพร้อมกัน คนใดที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ อีกตัวน้อยน่ะเป็นรูปสมอพี่น้อง รูปสมอเรือ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี่แหละ เมืองคิงส์วิลล์นี่ เพราะเป็นในตำนานของเขาเจ้าเป็นเมืองเก่าแก่ครับ ตัวรูปน้อยก็บ่รู้เป็นรูปอิหยัง โอ้ ไฟรถตัวนั้น แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง เพิ่นแต่งได้ดีพี่น้อง สิอ่อน โอ้ เด่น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  กระฮอกน้อยก็แล่นออกมาพุ้น กระฮอกน้อยก็ยังบ่ได้นอนอยู่ปานนี้ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง กระฮอกยังลงหากินอยู่ แต่ว่ามันก็บ่หลาย บ่หลายคือเขตเมืองที่ผมอยู่ อาจสิบ่คุ้นกับคนปานใด ตัวนี้เป็นรูปกีตาร์พี่น้อง เป็นรูปคล้ายๆ ดนตรีสรรเสริญพระเจ้าเพิ่นบ่ เด่นงามขนาดแดงจึ่งขึ่งเลยอันนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดได้คักแฮง นี่ขนาดแสงบ่ทันได้อันนั้นปานใดเด้พี่น้องนี่ ตัวใดที่แสงจัดๆ จ้าๆ มันก็ออกมางามเนาะ ตัวใดที่บ่อันนั้นมันก็ยังสว่างไสวบ่ทันพอ ตัวนี้รู้สึกว่าสิเป็นหมีพี่น้อง หมีสามโต สามพ่อแม่ลูกบ่ หรือว่าจั่งใด โอ้ สะออนเขาเจ้าเฮ็ดคักพี่น้อง ไปๆ ย่างเลาะเบิ่งนำกันอีก ต้นไม้ต้นนี้ก็ต้นบักใหญ่ อันนี้สิเป็นกวางพี่น้อง กวางเรนเดียร์ ซึ่งเป็นเมืองหนาวเนาะ เป็นเทศกาลของฮาโลวีน กวางเรนเดียร์ในอันนั้นเพิ่นก็เป็นลากซานตาคลอสบ่ โอ้ มองภาพบรรยากาศรวมๆออกมาแล้วตาสะออนพี่น้อง แฮ่งเหลียวไปไกลแฮ่งงาม เพราะว่าแสงแดดมันก็ยังได้เนาะ มันยังเหลียวเห็นต้นไม้ เหลียวเห็นนั่นอยู่ คนกำลังทยอยออกมาพี่น้อง ย่างเลาะย่างเบิ่งนำกันเนาะ ซ้ำมันได้แสง ได้เบิ่งทั้งสองอย่าง ได้เบิ่งทั้งทิวทัศน์ ได้เบิ่งทั้งแสงไฟ อันนี้เป็นรูปนกเป็ดพี่น้อง หรือโตนั่น โตห่านฟ้านะ โตแคนาเดียนกูสเพิ่นเอิ้นของประเทศนี้ โอ้ เหลียวขึ้นไปบนแฮ่งคักพี่น้อง เป็นสัญลักษณ์ของประเทศแคนาดา ธงชาติเพิ่น ซึ่งประเทศนี้เพิ่นมี ในธงเพิ่นน่ะสิมีใบไม้ ต้นคริสต์มาสต้นนั้นก็แดงจึ่งขึ่ง ตัวนั้นบ่รู้เป็นหยัง เป็นเฮือนบ่ แล้วหลังจากหั้นสิเป็นรูปอิหยัง รูปครอบครัวบ่ มีสามคนยืน ย่างเบิ่งตัวนี้ก่อน ทางนี้รู้สึกสิเป็นรูปทหารบ่พี่น้อง คล้ายๆหมีจั่งหนึ่ง จั่งหนึ่งก็คล้ายๆทหารใส่หมวก ก็บ่ค่อยเข้าใจทราบข้อมูลตัวนี้ปานใด ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง เรียนรู้เบิ่งไปนำกัน ต่างบอกต่างเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ความงามของเขา สุดยอด